สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่บ้านกกอกเด้อครับ แต่มาหาตาหาตา คือน้องเขยของพ่อตาครับ อันนี้ครับ คือตาอาดเขาก็จะเรียกนตา เป็นผู้เฒ่าผู้แก่สวัสดีครับพี่ตา
อ่าเออ
กินข้าวก็เผลอวันนี้ วันนี้กินข้าวก็เผลอกินข้าวแล้วบ่
ฮะ กินแล้วจะเอาเรื่องนี้ไม่ได้กินหรอก
อืม
<laughs>
ลากอะไรอยู่แบบนี้ครับกางเงี้ยยังไม่ทันได้กินอยู่ กินแล้วบ่ตอนเงี้ยเดี๋ยวกินยัง
อ่า
นะกางเงี้ยกินแล้วบ่อันนี้ก็ตาเป็นผู้ที่เคารพนับถือเราอยู่ตลอดนะครับ
อ่า
ผมนี่เป็นแพงซ้ำซ้ำพอซ้ำพอเท่าพอแล้วก็รุ่นรุ่นรุ่นเดียวกับพ่อเฒ่าผมครับเออ
เออ อ่า
น่ายไปเชิญแน่ย่ายเดี๋ยวไปเชิญ
อ่า
หนาวอยู่บ่
ฮะ
ย่ายไปทั้งเลือดย่ายนะ
เคยไม่รู้จักแล้ว
มีหูจักจักเล่าไปทางเรือกินแล้วบ่เขา
อ่า กินแล้ว
กินก็เผลอ
นายกมันกินปลาเพื่อนเขาเอามาเฮอ
อืมเพื่อมาเหอะเพื่อป่ามาเหอะ
หากค่อยมันกินไม่ได้เลย
กินได้ไม่หลาย
เออมันไม่เยอะก็มันเนี่ย
เออเยอะเผลอสะ
ไม่เยอะเข้า
มีเยอะเขาเยอะแต่คาราบาว
เออ
<laughs>
กินได้บางเล็กบางน้อยเลย
เอ๊ะ
ละ
เบิ่งเลยเบิ่งเลยมันเป็นเลยเอ๊ะ
อ่า
กินแต่คาราบาวได้แห้งแน่เออครับเป็นตาครับไอ้เป็นตา
ปลา
อายุเล่าแล้วกับพวกเราผมว่าร้อยร้อยหืนแล้วนะครับ
เออ
อายุเล่าแล้วก็เท่าเป็น
เขาปิ้งปลามาเฮ้อล่ะ
อ๋อเขาปิ้งปลาเพื่อ
อ่ากินเยอะมันกินไม่หลายดอก
อืม อืม
กินแต่เล็กน้อยละยาละ
ยาแล้วเออ
อ่า
พักเด้เขาได้เพลอกินหน่อไม้กินอยู่บ่หน่อไม้
มันไม่เยอะเขาเลย
เอ๊ะมันมีเยอะเขามันเป็นเรื่องมีเยอะเขา
เออ <laughs>
เนี่ยตาเป็นเรื่องมีเยอะเขาเห็นอยู่เจ้าแนมแนมในนี้เห็นอยู่บ่แนมแนมแนมมังกรเห็นอยู่โทรศัพท์เขาเห็นรูปเจ้าอยู่บ่แนมเห็นหงอยู่เห็นอยู่ตาแม่นรูปเจ้าเห็นอยู่บ่
อ่า อ่า อ่า
เห็นอยู่แนมเห็นอยู่อืม
ปลา
อ๋อ
อ่า
เป็นป่า ในอาบเลยหนาวอยู่บ่
อ่า
หนาวอยู่ห่มผ้าเครื่องผ้าผืนน้อยแท้ หือเขาคือเอาผ้าผืนน้อยได้มาเหอะ
อ่า ลูกหลานมาแล้วมา
บ่
เออ
ลูกหลานเอามาเหอะ อืมเราก็ละนอนแบบนี้ของเราครับเราแล้วแต่เราจะนอนเราก็นอนครับเราก็อยู่น้ำลูกน้ำหลานน้ำแม่น้ำนายอาดครับเมื่อเราก็ลงไปอยู่ข้างหลัง นอนจะลงไปนอนตารางพุ่นบ่หรือนอนเทิงๆพี่
อ่า
เฮ้ยตาจะลงไปนอนตารางพุ่นบ่ บ่ นอนตารางพุ่นอืมแล้วก็เลยอยู่ของเราครับอืมแล้วก็อยู่เฮิน ครับ โอเคครับตาเนี่ยเราก็อยู่แล้วก็กินเออแล้วก็กินข้าวเออ โทรศัพท์ อู้เคยเห็นนายอาจมาจักเราไปทางเรือเนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้คุยน้ำเพิ่นครับเพราะปกติเพิ่นก็ย่างได้ไปเชื่อมาได้อยู่เพิ่นก็ย่างเลาะดินทางบ้านเอออายุนะผมว่าคิดว่าเป็นร้อยพุ่นละครับตา แต่ตอนนี้เพิ่นก็จำความอย่างบ่ค่อยได้แล้วครับ เป็นผู้ที่เคารพนับถือของลูกหลานในบ้านกกอกนี่ครับเพราะว่าเป็นผู้ที่อายุหลายที่สุดเลยครับครับ ผมเกิดมาเพิ่นก็เห็นเออก็ โอ้ยรุ่นๆกันกับพ่อเฒ่าผมพ่อเฒ่าผมก็เสียไปแต่หลายปีแล้วครับอืมปกติเพิ่นก็สิกิน อย่างเอ็มร้อยแต่ก่อนกินเอ็มร้อยครับเพิ่นก็สิกินวันละขวด <laughs> สองขวดแต่ทุกมื้อนี้ เพิ่นกินคาราบาวครับอ่าเมื่อวานนี้ผมก็ให้มาสองแพ็คอ่าสองแพ็ค เมื่อยายเพิ่นเอาบัตรไปรูด ประชารัฐเออรูด
อ่า
รูดสองแพ็คยายมาอืมแต่ปกติสุก้อนผมก็ขายรถกับข้าวเหลผมก็มีอย่างผมก็จะให้เพิ่นอยู่ครับแบ่งให้เพิ่นครับ พอผู้เฒ่าเขาก็ซอยกันไปครับมีเท่าใดก็ซอยไปอืมนายไม่ทันมาบอกค่อยก็เห็นยางมาแล้วไปทางเรือได้นายเนี่ย
อ่า
อืม หิวย่างข้าวเนี่ยหิว เยอะกินข้าวย่าง เยอะแล้วบอกข้าวนะ เยอะ
กินแล้ว
กินแล้ว
เออ
อ๋อกินแล้ว
กินแล้วเนี่ยเราผู้แรงอ่ะ
มื้อแรกยังไม่ทันกินบ่
เออ
ครับตอนแรกยังไม่ทันกินอยู่ บ่เออเขาเอ็ดเพอเขากินตอนแรกนะ
เออเมื่อแรงกินกิน
ครับมื้อแรกยังกิน
เออเข้าก็เงี้ยนี่กินแล้ว
อืมข้าวเงี้ยกินแล้ว
เออ
ครับอืม ข้าวเงี้ยนี่กินแล้วเนาะเออ
เออ
อืม
แต่ไม่เท่าพวกนั้นละ
ครับ
หามาให้กิน คอยกินเยอะ
ครับครับครับ
จะพูดไปเยอะเลย
โอ้นายไปทั้งเรือหน่อยนายเนาะ ครับเพิ่นก็เลยอยู่แบบนี้ของเพิ่นครับเพิ่นอยู่แบบสบายสบายเออแบบสมถะของเพิ่นครับอยู่สองตายายอ่าลูกหลานก็หลายอยู่เนาะครับเพิ่นก็โอเค เออลูกหลานเพิ่นก็โอเคมีหยังค่า ผู้เฒ่าบางเทื่อมันเป็นความพอเจอของเพิ่นเนาะเพิ่นจะอยู่แบบใดเพิ่นก็อยู่ไปครับ ลูกหลานเพิ่นก็มีอยู่ครับ โอ้อืม กับข้าวเพิ่นก็กินประมาณนี้แหละครับอ่า กินประมาณนี้มีติ๊บข้าวน้ำเพิ่นก็เพิ่นก็กินง่ายๆครับอืมเพิ่นก็มีฝาซี่ครอบไว้ครับ ฝาซีครอบไว้ เออ แล้วก็มีกระติบข้าวไว้ครับตาเพิ่นก็ลุกมากินเองเพิ่นครับ อ่าเพิ่นก็ลุกมากินเองเพิ่น ครับโอ้อันนี้ก็มีเผลอเฮ็ดตะโลครับเพิ่นเฮ็ดตะโลเพิ่นนั่นเลย ซุปลูกก้อยกินครับประมาณนี้นะครับ จะลงไปนอนตารางพุ่นบ่ไปนอนพุ่นบ่กลางคืนนะ
อ่า
กลางคืนแล้วลงไปนอนพุ่น บ่ เจ้าหื้นลงได้อยู่บันไดนี่นะ ลงได้อยู่บ่เฮือนนะ เฮ้ยตา ลงลงเฮือนได้อยู่บ่ จะลงบันไดได้ยางลงบันไดได้อยู่
เออคน
ฮะ ยางลงได้อยู่
เออทำเลย
ฮะ
คนจะโลกไหว
ไปพุ่นนะ
เออไปนอนอยู่หลังพุ้น
อ๋อจะลงผู้เดียวได้อยู่
อ่า
ฮะยางลงลงลงผู้เดียวได้อยู่
เออ
อืม มีแต่มาดินน้ำเหล้าหลาย เพิ่งแล้วครับปกติผม
อ่า
มา ตลอดอยู่ต้องแวะมาดินน้ำเหล้า อืมตา เป็นที่ผมเคารพสุดๆผมก็โอเคนับถือเรา
อ่า
สัมพอสัมตาผมเป็นน้องของตาคนหนึ่งครับ ตาโอ้ ไม่ได้เปิดมาฟ้ามื้อนี้อ่ะไม่ได้เอ็มร้อยมาเฮอเด้อคาราบาวก็ไม่ได้เอามา เออแต่ว่าเหลืออยู่มั้ง
อ่า
ย่ายย่ายย่ายเราเหลืออยู่มั้งพอมื้อวานนี่บอกจะเอาจะเอามา
อ่า
เราไปรูดเอานะอืม อืม อืมข้าวเนี่ยกินแล้ว ก็เห็นนายอ่านมาแวบๆ เก็บไว
เออ้ มาไปเอาเงินเลย
ฮะ
พอใหญ่เนาะ
ไม่ก็แบ่งไว้พ่อใหญ่ซื้อเอ็มร้อยกินว่า
เอ อ
มันยังได้แห้ง
เออ บุญมันขวัญยืนเด้อ
ครับ
ไปทางน้ำมันไม่ได้เชื่อเฮ้อไปทางลงก็ได้ผู้ให้ค้างไปกบาลได้ผู้ให้น้ำนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน เบ็ดฝ่ามือได้แก่ไม่ได้โชดโทษหายมาพาน มาหายมาเบียดเด้อมีความสุขความเจริญอายุยืนร้อยเอ็ดพันภาษาบุญเลยมันยื
สา
น
ธุ
มันยืนมันยืนเออ
ครับ ครับขอบคุณสา
เอ้ย
ธุ เคยตากะอยู่เป็นล้มโพล้มไส้ของลูกหลานเด้อตาเด้อ
เออ เออ
สุดยอดเลยเล่าผมมาหาเล่าเล่าเฮอพรพรของเล่าขนาดอายุหลายเราก็ยังจื้อได้จำได้พรคำนี้เราเฮอแบบนี้ตลอดเลยครับ
เอ อ
เออ
สา
เออ
ธุ
ครับ
เบิกบานความยืนไหล
ครับ
เออ
ครับ
เ
สาธุตาก็กินข้าวหลายๆเด้อตาเด้อ
อยู่ดีมีแรงได
ครับสาธุ
้
เออ ไม่ได้ย้างไปดิ้นเนาะตาเนาะไม่ได้ย้างไปดิ้นเฮือนเขาอีแม่เนาะ ไม่ไปบ่เฮือน
หลับอยู่
เออ
นอนหลับอยู่
เออนอนรับอยู่คร
เออั
บ กินข้าวหลายๆเด้อตาเด้อ กินข้าวหลายๆเด้อ
เออ เออ
เออ <laughs>
อ่า
ห่มผ้าถ้ามันหนาวเด้อ นี่บอกห่มผ้าเลยนะถ้ามันหนาวนะ
เออว่าอะไรไม่หนาวเลยได้
เออ เออ
อ่า
พระเจ้าพระก็ไม่ได้เอาขึ้นมาเนาะ
ไม่หนาว เออ
ผ้าอยู่ทึ่งเตอร์บ่บักหลายคือเห็นหลายอยู่ เออ
พอนั่นที่
เออ
เธอขับก็ แต่ง ตัวลูกนอนหลังพ้น
อ๋อ
เออ
ครับ
หลังพ้นมัน
เออ
ห้าจะไป ถ่ายไปนะก็
มันไปยะบ่
ลงได้ได้หลังได้สบาย
อ๋อแบบนอนอยู่หลังตั้มแล้วมันจะเข้าห้องน้ำก็ง่ายเนาะ
เออ นอนหลังพ้นนี่เราบ่ได้
อ๋อ
เออ
ครับครับครับอืมแม่นแม่นแม่น
อันนี้มันอยู่นี่แหละก็คำมันลูกไหว
อ๋อตอนค่ำเลยลงไปนอนพุ้น
เออ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก็ง่ายอย่าไปท่ายก็ง่ายเนาะมันอยู่ต่ำเนาะ
เออ อะไร
แม่น อังเงี้ยนะขึ้นมันขึ้นมาอยู่พี
เออ อย่างนี้มานอนนะ ก็เงียบเดี๋ยว
ครับครับอ
เออื
ม โอเคครับขอบคุณครับ อันนี้คือตาครับที่ผมเคารพนับถือสุดๆเลยครับในหมู่บ้านกกอกตั้งแต่สมัยผมจำความได้ครับครับ
อ่า
เออเราเป็นคนที่ว่าโอเคเอ็ดน้ำวัดน้ำว่าน้ำญาติพี่น้องเราก็เอ็ดมา เราบ่เป็นพิษเป็นภัยกับไผครับตานี่สุดยอดเลยครับ โอเคนะครับเด้อเดี๋ยวเทื่อหน้าผมจะไปหาคุยนำผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านกกอกอีกต่อไปครับสวัสดีครับ